ติดนะครับ โยนลงไป แต่ยังไม่รู้นะครับว่าปลาอะไรครับ อืม ลากเข้ามาที่ฝั่งนะครับเนี่ย ดูจากน้ำหนักมือนี่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ผมว่าไม่ถึงสองนะฮะ อย่างเก่งก็โลครึ่งนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้โห หลุดฮะ โดดขึ้นมาแล้วสะบัด หลุดครับ เสียดายครับ แหมจริงๆวัดแล้วย้ำแล้วนะครับเนี่ย ยังหลุดนะฮะ โดดมาแล้วสะบัดหลุดไปเลยนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นปลาจระเม็ดน้ำจืดปลาเปคูนะครับ โดดขึ้นมาแล้วก็สะบัดหลุดไปนะครับ ดูจากสายตาเมื่อกี้เห็นแวบหนึ่งก็ น่าจะ ประมาณสัก หนึ่งจุดสาม โลโดยประมาณนะครับ เสียดายครับ ตัวแรกวันนี้ยังไม่สำเร็จเลยฮะ ก็ รอดูต่อไปครับ หลุดตัวแรกไปแล้วนี้ยิ่ง โอกาสจะได้ตัวที่สองก็จะยิ่งยากนะครับ คือบางทีมันหลุดไปมันก็ เหมือนกับไปทำให้ฝูงมันแตกนะ ครับ อันนี้ก็เป็นการคาดเดาครับ ไม่รู้ว่าตัวที่สองที่สามเนี่ยจะยิ่งยากยิ่งกว่าเดิมขึ้นไปอีก ตอนนี้ติดอยู่ครับ แต่ยังไม่เห็นนะฮะ อ้าว หลุดเลย <laughs> โอ้โห หลุดไม้ที่สองนี่ก็หลุดอีกแล้วนะครับ ตัวที่สองนะฮะ นี่ เมื่อกี้ไม่เห็นด้วยนะครับว่าปลาอะไรครับ ผมก็ย้ำแล้วนะ มันก็ยังหลุดอีก แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าติดส่วนไหนนะครับ แต่ก็หลุดนะฮะ ตัวนี้ เนี่ยฮะ เปลี่ยนมาเป็นปลั๊ก สี แดงเหลืองนะฮะ ก็หลุดนะครับ ตอนนี้หลุดแบบนี้มาสองครั้งแล้วนะครับ หมายนี้ เดี๋ยวอาจจะต้องย้ายนะครับ อันนี้เปลี่ยนหมายมานิดหน่อยครับ นี่ติดไม้ที่สามนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้จะเอาขึ้นมาได้เปล่านะครับ หลุดไปหนึ่งกับสองนี่หลุดไปแล้วนะฮะ นี่ไม่รู้ติดอะไรครับ ติดปลาแน่ๆแหละ แต่ว่า ยังไม่เห็นตัวนะฮะ อืม อืมยังดึงออกไปได้ฮะ นี่ผมเดินมาตัวเปล่าไม่ได้หยิบสวิงมานะครับ อืม อืมให้มันดึงไปก่อน หวังว่าคงไม่ใช่ติดหางนะ อ่ายังออกได้ อืม ให้มันออกไปก่อนนะครับ โอเค ยังไงก็ขอเห็นก่อนนะฮะว่าติดส่วนไหนหรือติดปลาอะไรครับ หนึ่งกับสองหนึ่งเนี่ยติดเปคูแต่หลุดนะฮะสองไม่เห็นตัวครับ แล้วก็หลุด นะครับ หนึ่งกับสองนี่เข้าใจว่าวัดไม่แน่นนะครับ มันสะบัดหลุดได้ฮะ อันนี้ยังติดอยู่นะฮะ แต่ไม่รู้ติดส่วนไหน อาจจะติดสวายแต่ไปติดตัวติดหางติดหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ มีโอกาสที่จะติด หางหรือว่าติดหลังนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ ยังไม่เห็นนะฮะว่าปลาอะไรครับ เห็นอยู่ไกลๆแล้วนะครับ ไม่น่าจะเป็นการ ไม่น่าจะเป็นการชาร์จเหยื่อ เดี๋ยวดูนะครับ ไม่ได้หยิบสวิงมาด้วยครับตรงนี้ เดี๋ยวให้มันมาใกล้ๆให้เห็นชัดๆก่อน ติดหางจริงๆด้วย สวายครับ เนี่ยฮะ เห็นมาเลย <laughs> ติดหางครับ ติดสวาย เป็นไปอย่างที่คาดเดาไว้จริงๆ นะครับไม่ใช่การชาร์จเหยื่อครับ เมื่อกี้เห็น ลอยขึ้นมานี่เหยื่อนี่ติดอยู่บริเวณหางนะครับ ติดแบบเกือบๆจะหลุดด้วยซ้ำไป โอเคถ้าหลุดก็หลุดนะฮะแต่ว่าถ้าไม่หลุดก็ต้องปลดเอาขึ้นมาปลด นั่นแหละครับหางโบกๆอยู่ ประเด็นคือตรงนี้ไม่มีสวิงนะครับ อืม เอาละฮะ ยังไงก็ต้องเอาขึ้นมาปลดก่อนครับ นี่ครับ ติดบริเวณหางฮะ เอาขึ้นมาปลดครับ เอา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  เอาแล้วครับ คล้ายๆกับตัวที่เคยติดก่อนหน้านี้ เพราะว่าเคยมีการติดหางแบบนี้เหมือนกันนะ อันนี้เล็กกว่าตัวที่แล้วหน่อยนึงนะครับ
เราได้ทำอะไรไปบ้าง ที่ ชีวิตของเรานั้นจะหมดไปหนึ่งปี มีคนหลายคนที่เวลาผ่านไปนะผ่านไปเปล่าๆความดีไม่เคยทำเพิ่ม ส่วนความชั่ว ก่อกวนเอาไว้เต็มบัญชี
โอเคนะครับเนี่ยครับ เจ้าเหยื่อเหยื่อปลั๊กตัวนี้นะฮะ สรุปว่าปลา ยังไม่ได้ชาร์จนะฮะอันนี้เป็นการติด บริเวณหางเฉยๆเนี่ยครับ เป็นสวายไซส์ประมาณ สักสามโล นะครับ สามโล สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง โลอย่างมากนะครับ ก็ปล่อยนะครับ
ดวงตาที่แรก
ไม่ใช่เป้าหมายครับ
วันจากลูกจากเมีย ก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่ วันนี้วิญญาณจะหลุดออกจากร่างกาย
โอเค ติดนะครับตอนนี้ เนี่ยครับ โอ้โห แต่ไม่แน่ใจว่า ติดอะไรตรงไหนฮะ เมื่อกี้มีลักษณะเหมือนกระโดดไปทีฮะแต่ผมยังไม่เห็นนะฮะ หลุดมาหลายไม้นะครับวันนี้หลุดไม่ต่ำกว่า สามสี่ ครั้งนะครับ ไม้นี้ดู ดูโอเคนะฮะ น่าจะแน่นอยู่ แต่ว่าประเด็นก็คือ ไม่รู้ว่าติดส่วนไหนยังไงนะครับ อืม นี่ครับ ลักษณะยังดึงออกได้นะครับ สงสัยจะไปติดโตติดหางอีกหรือเปล่า มีสิทธิ์จะเป็นอย่างนั้นนะครับ อืม วันนี้ใช้รอกเล็กนะครับ มือหมุนจะคลอนๆหน่อย อืม เดี๋ยวคลายให้มันวิ่งออกได้หน่อยนะครับ เอาละครับ ลากออกไปทางขวานะครับ ทางขวามีคนนะฮะ กลัวว่าเดี๋ยวจะพันสายเขานะครับ ลักษณะอาจจะติด ติดตัวติดหางฮะ ลักษณะนี้ฮะ โอ้วันนี้ใช้รอกเล็กนี่ ถ้าเจอผิดคิวนี่ก็ต้อง <laughs> เหนื่อยครับ เอาละครับ เริ่มเข้าอยู่ครับ อืมเห็นไกลๆครับ อาจจะติดตัวนะครับ ลักษณะนี้ครับ ติดตัวติดหางประมาณนั้นนะฮะ วันนี้ก็ติดไปตัวแล้วครับ ติดสวายไปตัวครับ เนี่ยฮะ อันนั้นก็ดูแบบเหนื่อยๆมานะครับ เห็นอยู่ไกลๆครับ น่าจะ น่าจะติด ติดตัวหรือติดหางนี่แหละนะ ยังไม่ชัดนะฮะ และยังไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ เพราะว่าตามหลักเนี่ย ถ้าเกิดเป็นพวกจระเม็ดนะฮะ จระเม็ดน้ำจืดเนี่ย ลักษณะที่มันขึ้นมาใกล้ผิวน้ำเนี่ย มันน่าจะกระโดดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสวายแล้วครับ ติดหางนะครับ เหมือนเดิมฮะ ติดหาง ติดหางนะฮะ ตัวที่สองครับ วันนี้ครับ ขนาด ขนาดน่าจะมีประมาณสักสามโลได้ครับ เนี่ยครับ พอติดหางนี่มันจะเหนื่อยๆครับ เนี่ยฮะ ติดหางนะครับ เดี๋ยวหาจุดที่จะขึ้นก่อนสามโลกว่าครับตัวนี้ สวายครับ ติดหางนะครับ อืม หลุดพอดีครับ เนี่ยมันมาตรงนี้แล้วนะครับ มันก็หมดแรงนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยฮะ ก็ต้องเขี่ยให้มันไปนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องปล่อยอยู่แล้วนะครับ เนี่ยฮะ <laughs> ก็สรุปว่าติดหางนะฮะ เป็นสวายไซส์ประมาณ สักสามโลนะครับ แล้วก็ ก็ดีตรงที่ว่า ยังไม่ต้องเอาขึ้นมานะฮะ มันหลุดไปพอดีครับ นะแต่มันก็อาจจะเหนื่อยนะครับ เนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้เอาไม้เขี่ยๆดูนะครับ ก็วันนี้เนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตามเป้าหมายเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อไปครับ ยังพอมีเวลาอยู่ เอาละฮะ อันนี้ติดอีกแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ <laughs> ติดตัวติดหางอะไรมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยครับ อาจจะตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย เพราะเมื่อกี้ยัง ว่ายป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้ครับ มีโอกาสนะครับเนี่ย ไม่น่าจะเป็นจระเม็ดน้ำจืดนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นจระเม็ดนี่มันน่าจะกระโดดนะฮะ อันนี้ดึงออกแบบเนยๆนะฮะ คืออาจจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้ด้วย เพราะว่า อ้าว หลุดไปแล้วนะครับ <laughs> โอเค เนี่ยครับ ก็คงจะติด ติดตัวติดหางอีกแหละนะครับ แล้วก็หลุดไปครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้ติดปลาอะไรไม่รู้นะครับ ก็ ไม่รู้ติดหางหรือติดตัว หรือว่าชาร์จเหยื่อ <laughs> นะครับ ไม่ชัดเจนฮะ อืม มีโอกาสว่า มีโอกาสว่าจะไม่ใช่เป็นการชาร์จนะฮะ เอาละครับ วันนี้เนี่ยติดแบบติดหาง สองครั้งแล้วนะครับ สวายไซส์ประมาณสามโลนะฮะ สามโลกว่านะครับ ตัวนี้ก็ โอ้ตัวนี้เป็นไปได้นะครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยดึงออกแบบนี้นะครับ เนี่ย มีความเป็นไปได้ครับ ว่าเป็นการติดตัวหรือติดหางนะฮะ เอาละครับ ไหนๆติดแล้วก็ต้องเอา เอาขึ้นมาดูนะฮะ เอาขึ้นมาปลดก่อนนะครับ ปลาอะไรเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ เนี่ยครับ ว่ายออก แบบเนยๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ยังไม่มีการกระโดดโชว์ตัวนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าจะไม่ใช่เป็นจระเม็ดน้ำจืดนะ เห็นอยู่ไกลๆครับ เหมือนจะติดหางอีกแล้วล่ะครับ เห็นหาง <laughs> เห็นหางโผล่ขึ้นมาอยู่ ปลาอะไรครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับ เห็นแต่หางโชว์โชว์หางขึ้นมา สวายอีกแล้วมั้ง นะครับ น่าจะเป็นสวายนะครับ ติดหางเหมือนเดิมเลย ดูทรงแล้วเป็นสวายนะครับเนี่ย ไซส์ประมาณสัก โลกว่าๆนะครับ อืม เอื้อมลำบากนะครับเนี่ย จะใช้สวิงก็ ใช้สวิงก็ได้นะครับ โอเค ใช้สวิงแล้วครับ ชัวร์ที่สุด เวลามันติดหางนี่ช้อนสวิงก็จะยากนะครับ เพราะว่าฝั่งหัวมันจะเป็นฝั่ง ฝั่งออกนะฮะ ยังครับ นั่นแหละครับ หัวมันจะเป็น หัวมันจะหันออกอย่างเดียว เอาละครับ สวายตัวที่สามของวันนี้นะครับ ติดหางอย่างเดียวเลยครับวันนี้ ส่วนตัวที่กัด นะ ที่กัด ที่เป็นเปคูก็หลุดนะครับ มีแต่สวายนะครับที่มาติดนะ พึ่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน สะบัดที โอเค ครับ นี้น่าจะประมาณสักโลกว่าๆสองโลนะครับ เนี่ย เนี่ย สวายนะครับ ติดหางนะฮะวันนี้สามตัวนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวที่สามแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่า ได้มาออกกำลังกันนะครับ ไป